มาลูกหลานไม่มี อยากกินปลา อยากจะให้ลูกหลานเอาไข่เฮามาดักก็ได้ เจ็ดตัวแปดตัว เขาก็เอาไปทำอาหารกิน แต่อันนี้คุณแม่ชื่อแม่มุกดานะคะ ที่ได้ขุดบ่ออ่างน้ำของชาวประมง แล้วก็จากนั้นก็เก็บน้ำไว้ทำเกษตร ใส่น้ำใส่ข้าว แล้วก็ปล่อยปลาด้วย ถ้าข้าวจะดีเริ่มอันนี้แล้วก็เก็บน้ำไว้ มีปลาก็ปล่อยปลาปล่อยหอยไว้กินแบบในการเกษตรทุกปี ได้กินไปตลอด แต่ปีนี้มันแห้งแล้งเกินไปก็อยากจะถ่ายน้ำ เอาปลาที่มันไม่เหมาะสมขึ้นไปกินก่อน ถ้ามีน้ำก็ค่อยๆ เอามาปล่อยไว้ธรรมชาติอีกใหม่ แต่ชาวประมงเอาปลามาให้ แล้วก็ปล่อย แล้วก็เลี้ยง บางทีก็ตัดหญ้าให้มันกิน ใบ ต้นมัน ต้นมันเนี่ย แต่เราจะต้องริใบ เอาโยนให้มันกิน แต่มันก็กิน บางทีก็ขี้วัว ขี้งัวนี่จะเป็นของชอบของมันเลย ตอนเวลาเราเอาโยนเข้าไปแล้วมันจะมากัน ถ้าไม่มีก็ไปหาขี้แกลบที่โรงสี เราก็เอามาโยนให้มัน ถ้าเรามีฟาง ฟางที่มันเอามาโยนให้มันกิน
เคยจับขายบ้างแล้วไหม
ถ้าเป็นปลานิลนี่จะได้ขายดี ปีแรกปลาสวายเนี่ยเราขายเป็นตัวเลย ขายตัวละ 80 ได้หลายพันอยู่ มันก็ได้ส่งเสริมรายจ่ายอะ ดีขึ้นมาหน่อยนึง เราได้มีอาหาร มันก็จะดีกว่า ค่าลดรายจ่าย
ในส่วนของสำนักงานประมงจังหวัดตากนะครับ ดำเนินการโครงการพัฒนาเกษตรกรรมยั่งยืนกับกิจกรรมพัฒนาเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ เราได้ดำเนินการครับประชุมให้ความรู้การส่งเสริมการเลี้ยงปลาในบ่อดินนะครับ รวมถึงการลดต้นทุนการผลิตนะครับ แล้วก็ได้มอบปัจจัยการผลิตให้กับเกษตรกรได้แก่ปลานิล 1,000 ตัวนะครับ แล้วก็อาหารปลากินพืช ได้มาติดตามผลผลิตนะครับ ได้ผลผลิตสัตว์น้ำนะครับ ซึ่งจะมีปลานิลแล้วก็มีปลาอื่นๆ ที่ป้ามาปล่อยล่วงหน้าครับ เป็นปลายี่สก ก็เป็นการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรนะครับ ก็มีผลผลิตสัตว์น้ำที่เป็นอาหารโปรตีน ก็สำหรับเกษตรกรผู้ที่สนใจนะครับ เกษตรกรที่มีแหล่งน้ำนะครับ บ่อดินนะครับ ก็สามารถมารับคำปรึกษาได้ที่สำนักงานประมงจังหวัดตากนะครับ หรือว่าสำนักงานประมงอำเภอในพื้นที่นะครับ อย่างสำนักงานประมงจังหวัดตากก็เบอร์โทร 055 515 616 นะครับ แล้วก็สามารถติดตามกิจกรรมต่างๆ ได้จากทางเว็บไซต์ของสำนักงานประมงจังหวัดตาก แล้วก็เฟซบุ๊กของสำนักงานนะครับ เรายินดีให้บริการเสมอครับ